พลตำรวจตรีจักรกฤษ เครือสุนทรวานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม พันตำรวจเอกพันลบสุริยกุล ณ อยุธยา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม พันตำรวจเอกธีระเชษฐ์ธนวินระวี ผู้กำกับสภ.กำแพงแสน ร่วมกันแถลงผลการจับกุมคดียิงในพื้นที่สภ.กำแพงแสน จากเหตุที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อเวลา 10:20 น.ของวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา เหตุเกิดที่บ้านเลขที่ 97 หมู่ที่ 3 ตำบลสะสีมุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม จากการตรวจสอบพบผู้ถูกยิงด้วยอาวุธปืนได้รับบาดเจ็บ1รายเป็นหญิง ทราบชื่อคือนางสาวอนุธิดาแสนจำนาย อายุ 27 ปี ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด.38 เข้าที่ศีรษะ แขนและขา นำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงแสนอาการสาหัส ทราบชื่อผู้ก่อเหตุคือนายสมพงษ์ มันชันทะ อายุ 53 ปี หลังก่อเหตุทางผู้ต้องหาได้ขับรถกระบะยี่ห้ออีซูซุ 4 ประตูสีดำ ทะเบียนยอผู้หญิงพสำเภา274 กรุงเทพมหานคร ขับหลบหนีมุ่งหน้าไปทางจังหวัดจันทบุรี ต่อมาทางนายสมพงษ์ผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวที่สภ.กำแพงแสน ทางพนักงานสอบสวนจึงได้ทำการนำตัวผู้ต้องหาสอบปากคำและควบคุมตัวพร้อมอาวุธปืนที่ก่อเหตุเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย จากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่านายสมพงษ์ผู้ต้องหาเกิดความหึงหวง เพราะผู้บาดเจ็บนั้นตีตัวออกห่าง ในวันที่เกิดเหตุนายสมพงษ์ได้เข้าไปพบผู้บาดเจ็บเพื่อทำการปรับความเข้าใจกัน ทั้งสองได้มีปากเสียงกันทางนายสมพงษ์ซึ่งได้นำอาวุธปืนมาด้วยจึงใช้อาวุธปืนยิงใส่แฟนสาวได้รับบาดเจ็บดังกล่าว